นี่ก็เป็นช่วงพักเบรกของเรานะครับ เซเว่นเปิดใหม่ในห้างเราด้วยครับตอนนี้ แต่เรายังไม่ให้ดูหรอกเพราะว่าเขาเปิดพรุ่งนี้นะครับ
Artlist.io.
สามารถซื้อของแล้วก็ใช้สอยได้พรุ่งนี้ แล้วมีมินิคาเฟ่อยู่ข้างในด้วย สามารถนั่งกินกาแฟได้ แต่เซเว่นสาขานี้จะไม่ใช่ออคาเฟ่นะครับ จะเป็นคัสสัน อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ แต่ผมชอบ
Music licensing reimagined.
คาเฟ่ ยี่ห้อนี้นะครับ รสชาติเข้มข้นราคาก็ไม่แพงนะครับ บรรยากาศรอบๆก็ไม่ได้เห็นนะครับ ผมกลัวไปติดลิขสิทธิ์หน้าคนอื่น ไปแล้ว บ๊ายบาย จะเข้างานแล้วครับ โชคดีทุกคน ก่อนเข้างานแล้วก็ซื้อเสบียงไปด้วยนะครับ ไปเทใส่แก้วก่อนที่จะเอาแก้วเข้าไปในที่ทำงานนะครับเขาห้ามให้เราเอาสินค้าภายนอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ซื้อเสบียงเอาไปเทใส่แก้วของเรานะครับเนาะ
Artlist.io.
ไปทำงานแล้ว เจอกันตอนเย็น